คุณหมอไม่ได้นัดให้ลูกไปฉีดวัคซีนว่าควรจะไปเมื่อไหร่แล้วก็เวลาไหน ให้เราดูได้จากตรงไหน ให้คุณแม่ดูจากตรงนี้นะคะ ถ้าคุณหมอพยาบาลไม่นัดวันไปฉีดวัคซีน ว่าเอ๊ะเด็กแรกเกิดในช่วงกลับบ้านแล้วเนี่ย เราจะพาลูกไปรับวัคซีนเมื่อไหร่ดี คุณแม่ดูที่สมุดสีชมพูเลยนะคะ แล้วก็เปิดไปด้านหลังหน้าวัคซีนค่ะ ซึ่งจะมี เดือนนะคะ หรือว่าอายุของลูกแจ้งอยู่นะคะ ว่าลูกของเราควรที่จะไปรับวัคซีนเมื่อไหร่ดี คุณแม่สังเกตเลยนะคะว่าจะมีนัดรับวัคซีนในเด็กอายุ 1 เดือนด้วย ซึ่งคุณแม่ที่ไม่ได้เป็นพาหะไวรัสตับอักเสบบีเน้นย้ำนะคะว่าถ้าคุณแม่ตั้งครรภ์ไม่ได้เป็นพาหะไวรัสตับอักเสบบีไม่ต้องพาลูกไปรับวัคซีน ให้คุณแม่พาลูกไปรับวัคซีนอีกทีก็คือตอนลูกอายุ 2 เดือนขึ้นไปนะคะ เน้นย้ำนะคะว่าให้อายุประมาณ 2 เดือนขึ้นไป อาจจะ 2 เดือนพอดีหรือ 2 เดือนขึ้นไปก็ได้ แต่ไม่แนะนำให้พาลูกไปรับวัคซีนก่อนที่ลูกจะอายุครบฉีดวัคซีน ซึ่งการนัดฉีดวัคซีนนะคะ เรา สังเกตไหมว่าคุณหมอไม่ได้แจ้งเลยว่าจะต้องไปวันที่เท่าไหร่ ให้คุณแม่รู้เองเลยนะคะ ว่าลูกอายุ 2 เดือน 4 เดือน 6 เดือน 9 เดือน 1 ปี ปีครึ่งอะไรเงี้ย ซึ่งคุณแม่ดูจากตรงนี้นะว่าเราควรจะพาลูกไปเมื่อไหร่ ซึ่งการฉีดวัคซีนเราจะพาไปฉีดที่สถานีอนามัยใกล้บ้าน โรงพยาบาลใกล้บ้านนะคะ อันนี้คือไม่ได้เสียเงิน ถ้าวัคซีนมาตรฐานนะ เราก็ไปรับได้เลย ซึ่งเจ้าหน้าที่เขาจะมีวันนัดนะว่าเด็กอายุเท่านี้จะเปิดวัคซีนเมื่อไหร่ ฉีดเมื่อไหร่ เราสามารถไปติดต่อนะคะ สถานบริการสาธารณสุขเนี่ยใกล้บ้านได้เลย หรือเราจะไปที่คลินิกหรือโรงพยาบาลเอกชนก็ได้ แต่อันนี้คือเราจะต้องชำระเงินเองนะคะ เพราะเราเลือกไปที่สถานบริการของเอกชนนะ ซึ่งการฉีดวัคซีนคุณหมอพยาบาลเขาก็จะลงให้นะคะว่าเด็กอายุ 2 เดือน 4 เดือน 6 เดือน 9 เดือนอะไรต่างๆเนี่ยฉีดอะไรบ้างนะคะ เพราะฉะนั้นคุณแม่ก็ควรศึกษาสมุดสีชมพูสมุดฉีดวัคซีนเล่มนี้ให้ดี ว่าควรจะไปลูกอายุเท่าไหร่เมื่อไหร่ เน้นย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะว่าเด็กอายุ 1 เดือนไม่ต้องไปรับวัคซีน ถ้าคุณแม่ไม่ได้เป็นพาหะไวรัสตับอักเสบบีนั่นเองค่ะ